오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
เนาะเอายาดมไหมคะทุกท่าน
ขอยามองดีกว่า
ต้องขอขอบคุณว่าเป็นชุดที่ดีมากเลยค่ะขออนุญาตขอเชิญโปรดิวเซอร์นะคะทั้งสองคนว่าน้องเต็มใจแล้วก็น้องถังออกมานิดนึงแล้วก็ร่วมถ่ายรูปกับทีมงานด้วยนะคะแล้วก็คุณกรดด้วยค่ะเพราะว่า
ครับ
น้องเต็มใจนะคะกับน้องถังธนพรเนี่ยจะเป็นโปรดิวเซอร์ในการคิดแล้วก็ออกแบบท่าเต้นแล้วก็ เรียบเรียงและถ่ายทำวิดีโอส่วนคุณกรดเนี่ยจะเป็นคนตัดต่อภาพซึ่งเราให้ภาพดีๆแบบนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณกรดมากค่ะ
ผมขอแจมด้วยนะครับ อ่าขอแจมด้วยนะครับ
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้